อาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าอยากมีเงินแสนแรกกับเขาสักทีเนี่ยควรจะเริ่มต้นยังไงดีคะ
จริงๆแล้วอยากจะมีเงินแสนเงินล้านนะครับวิธีเริ่มต้นเหมือนกันเลยครับถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินอยากมีเงินก็ต้องเก็บเงินครับแต่ทำยังไงที่เราจะมีกำลังใจในการเก็บเงินเราต้องมีเป้าหมายก่อนครับว่าทำไมเราถึงอยากมีเงินแสนทำไมเราถึงอยากมีเงินล้านซึ่งถ้าเรามีเป้าหมายแล้วครับเราจะรู้แล้วอ๋อโอเคเป้าหมายนะเราอยากมีเงินแสนเพราะเราอยากจะเรียนต่อเพราะเราอยากจะเก็บเป็นค่าเล่าเรียนให้ลูกเพราะเราอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศเพราะฉะนั้นทุกอย่างบนโลกนี้ครับมันไม่มีของฟรีทุกอย่างมันต้อง trade off กันเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะบรรลุเป้าหมายนั่นคือสาเหตุว่าทำไมทุกวันนี้เราจะต้องเริ่มเก็บเงินก่อนเราจะต้องเริ่มออมเงินก่อนแล้วการออมเงินการเก็บเงินวันนี้นั่นแปลว่าเราต้องรู้จักวางแผนว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ค่อยๆลดมันครับอย่างนี้แหละครับคือวิธีการเริ่มต้นเก็บเงินแสนแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วถ้าอยากเก็บเงินแสนจริงๆสมมุติบอกภายในสัก3ปีเราจะต้องเก็บเงินกันปีละเท่าไหร่วันละเท่าไหร่แต่การที่คุณจะมีเงินแสนแรกได้คุณต้องวางแผนด้วยตัวเองนะครับว่าคุณจะสามารถเก็บออมได้เท่าไหร่แต่อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ผ่านไอ้เจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับ All About Fin ซึ่งทุกคนสามารถจะไปลองทำเองไปลองฝึกแล้วก็วางแผนตัวเองได้นะครับถ้าเกิดเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน All About Fin นะครับพอเราเข้ามาในแอปพลิเคชัน All About Fin นะครับด้านล่างเห็นไหมครับมันจะมีคล้ายๆกับเป็นเครื่องคิดเลขทางการเงินเขียนว่า TVM เรากดเข้าไปเลยครับ Time Value of Money สมมุตินะครับบอกว่าเป้าหมายอยากจะมีเงินแสนผมก็ใส่เข้าไปเลยครับ 100,000 บาท 100,000 บาทนี้คุณอยากจะมีแสนแรกภายในระยะเวลาเท่าไหร่ล่ะถ้าผมบอกว่าภายในระยะเวลา3ปีผมก็ใส่จำนวนงวดเป็น3นะครับสมมุติบอกว่ามูลค่าปัจจุบันวันนี้เรายังไม่มีเงินเก็บสำหรับเป้าหมายนี้อยู่เลยผมก็จะใส่มูลค่าปัจจุบันไปเป็น0ทีนี้ถ้าสมมุติผมบอกว่าเราเอาแบบที่คนที่ทั่วๆไปทำกันก็คือเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วสมมุติว่าเราได้ดอกเบี้ยนะครับปีหนึ่งประมาณสัก 1% ผมก็จะกดเลข1เข้าไปที่อัตราผลตอบแทนอยากจะรู้ว่าจะต้องเก็บงวดละเท่าไหร่กด PMT ออกมาเลยครับ พอเรากด PMT ปุ๊บ เครื่องคิดเลขก็จะ report มาแล้วว่าถ้าอยากจะฝากธนาคารคุณจะต้องเก็บเงินให้ได้ปีละ 33,000 กับอีก2บาทโดยประมาณ เพราะฉะนั้นปีละ 33,002 บาทนะครับอันนี้ถ้าเราเอาไปฝากธนาคารแต่ถ้าเรารู้จักวางแผนทางการเงินใช้เครื่องมือทางการเงินเช่นเป็นพวกตราสารหนี้เอาเงินไปซื้อพวกกองทุนรวมที่เขาลงทุนในหุ้นกู้พันธบัตรนะครับแล้วสมมุติว่าได้ผลตอบแทนสัก 5% เราลองมาดูกันครับว่าเราจะสามารถเก็บเงินล้านได้เป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผมบอกว่าอัตราผลตอบแทนนะครับผมเปลี่ยนจาก 1% เป็น 5% กดไปที่ PMT ครับให้เขาคำนวณให้ใหม่ตอนนี้เงินที่เก็บจะน้อยลงละเพราะเรารู้จักเอาเงินไปช่วยเราทำงานเมื่อเงินมันไปช่วยเราทำงานนะครับจากที่เราจะต้องเก็บปีละ 33,000 เราก็จะเก็บเหลือเพียงแค่ 31,720 บาท แต่ถ้าเราให้เงินทำงานให้หนักกว่านี้อีก แทนที่เราจะไปเป็นเจ้าหนี้ แต่คราวนี้เราเข้าไปเป็นเจ้าของ แต่ถ้าเราให้เงินทำงานให้หนักกว่านี้อีก แทนที่เราจะไปเป็นเจ้าหนี้ แต่คราวนี้เราเข้าไปเป็นเจ้าของ เลือกหุ้นไม่เป็นก็ลงทุนผ่านกองทุนรวมที่เป็นกองทุนรวมที่เขาเอาเงินของเราเนี่ยครับไปลงทุนในตราสารทุนหรือว่าในหุ้นสามัญ ถ้าสมมุติกำหนดอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ปีละ 10% เราจะเก็บเงินเหลือเพียงแค่ปีละ 30,000 เท่านั้นเองโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นมีเงินแสนเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ แต่ทั้งหมดนี้คุณสามารถกำหนดชีวิตตัวคุณเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินแสน ไม่ว่าจะเป็นเงินล้าน ไม่ว่าจะใน 3 ปีใน 1 ปีใน 5 ปีใน 10 ปี ชีวิตอยู่ที่คุณแล้วครับ แต่ชีวิตคุณจะง่ายขึ้น ถ้าคุณรู้จักการวางแผนทางการเงิน แล้วการวางแผนการเงินไม่ใช่เรื่องยากครับ ใช้แอปพลิเคชันผู้ช่วยต่างๆ ในการวางแผนได้เลยนะครับ ให้ All About Fin ช่วยคุณได้นะครับ หวังว่าทุกคนจะมีเงินแสนแรกล้านแรกในไม่ช้านะครับ